ทุกคนเราออกจากร้านครัวตำรวจนะฮะเราเห็นมะละกอสวยมากแล้วก็ต้นมะม่วงหิมพานต์เห็นไหมที่บ้านพักในอำเภอทุ่งสงนี่ฮะครัวตำรวจอยู่ตรงนี้เอง นี่ฮะติดกับสถานีรถไฟตำรวจ นะฮะว้ายอยากจะบอกเมื่อกี้อยู่ในร้านน่ะเราไม่กล้าเสียงดังเพราะคนเยอะมากเลยอะนะครับว้ายอร่อยมากเลยแบบร้านครัวตำรวจเมื่อกี้พี่คนนี้เขามองเราอะเนี่ย เนี่ย อ้ายแต่ละ นี่ ครัวตำรวจ นี่ ครัวตำรวจ อุ้ย ตายแล้วเราเห็นคนขับรถมองเราเมื่อกี้เขาก็ยิ้มให้ด้วยนะฮะหน้าตาดีด้วยนะ <laughs> นี่ทุกคนไม่ใช่พูดเล่นนะกำลังจะเดินกลับทุ่งสงรีสอร์ท นะฮะแล้วปรากฏว่านี่ฮะวัดชัยชุมพลเห็นต้นมะละกอ มะละกอสวยมากเลยทุกคน นะฮะแต่ที่แน่ๆอยากจะบอกให้ทุกคนมากินร้าน นี่ฮะแกงใต้ของครัวตำรวจ เมื่อกี้แอบถามเจ้าของที่ป้าแต๋ว อร่อยมากเขาบอกแกงเหลืองอร่อยมากใส่ลูกมะมุดด้วย นะฮะ ใส่ลูกมะมุดด้วย อืม นะฮะ เมื่อกี้เลขทะเบียนกทสองเจ็ดหกฮะตรังฮะ ทำทำตลอดไปทางนี้เห็นไหม เคปตลอดนะฮะ ทุกคนนี่ฮะอันนี้เป็นนครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชหมดเลยแต่เมื่อกี้จากตรังแสดงว่าเขามาเที่ยวแน่เลย นี่ฮะ ทำตลอดนะฮะเราเลี้ยวไปทางนู้นเห็นไหมไม่ไกลจากครัวตำรวจทุกคน ทำตลอดครัวตำรวจอุ้ยเข้ากันเลยทุกคนนะฮะ อาหารอร่อยจริงว่ะไม่ได้เวอร์เลยนะ เราจะเป็นคนอย่างนี้ออกอาการเวลาเจอร้านอะไรอร่อยที่ดีๆด้วยนะแต่ถ้าอร่อยแล้วก็ไม่ดีอ่ะ เราก็ไม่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 บอกต่อนะ บริการไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นึกออกไหมอารมณ์อารมณ์แบบเนี้ยทำตลอดไปอีกพระพุทธไสยญาติสวยมากแล้วก็นี่วัดชัยชุมพลจริงๆทุ่งสงเนี่ยเหมือนกับเป็นจังหวัดไปแล้วนะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหมคุณลุง อืมทุ่งสงน่าจะเป็นจังหวัดเนาะ ใช่ไหม
มันเป็นแต่ว่ามันยังไม่เป็นทางการ
ยังไม่เป็นจังหวัดทางการเนาะมันน่าจะเป็นได้แล้วเนาะผมมองมองที่ท่องที่เที่ยวถ้ำตลอดเมื่อกี้ไปกินครัวตำรวจร้านอาหารแกงใต้มาอร่อยมากเลยคุณลุงรู้จักไหม เอออร่อยมากเลยเนี่ยถ้ำตลอดเห็นไหมแล้วก็มีวัดชัยชุมพลคือมันมีความจริงๆ ใหญ่อันดับสองของนครเนาะพื้นที่เนาะน่าจะเป็นจังเออเขาเรียกว่าอะไรอำเภอเอ้ยจังหวัดใหม่
มีว่ามันมีศาลากลางของจังหวัดของทุ่ง
ศาลากลางจังหวัดทุ่งสงได้ยังไงเพราะเป็นอำเภออยู่เลยอ่ะ
มันยังมันยังไม่เป็นทางการดี
อ๋อยังไม่เป็นทางการทีใช่ไหมครับคุณลุงแล้วนี่เขาอะไรครับเขาอะไรฮะ
อันนี้เขา
สวยจังเลยอ่ะ
เขาไปดีหรอก
เขาปีดีเหรออ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย เขาใหญ่นะเนี่ย
วัดเขาไปดีอยู่ด้วยมัน
วัดเขาปีดีตรงนั้นนะมีชื่อ แต่สะดุดตรงวัดชัยชุมพลนะเนาะ
อ่า
เป็นวัดมงคลนะ อยู่ในเมืองแล้วก็ถ้ำตลอดแล้วพวกทุ่งสงรีสอร์ทก็ไม่ไกลผมนอนที่ทุ่งสงรีสอร์ทมีลำธารสวยเชียวคุณลุงเคยไปไหม
ไป
ทุ่งสงรีสอร์ทนั่นนะลำธารแม่น้ำสวยนะเอออยู่ตรงเนี้ยริมทางรถไฟเดินไปเรื่อยๆตรงใต้ใต้ใต้อะไรเขาเรียกใต้ถนนอะไรตรงนั้นนะ ถนนที่ไปเอเชียไหมอะ
อ่า
นะ
นั่นทางไป
เออ
ไป นคร
นั่นแหละไปนครไปตรังอะไรแถวๆนั้นนะนะคุณลุงขอบคุณมากครับคุณลุงครับเนี่ยฮะบรรยากาศ นะฮะคุณลุงน่ารักมากนะฮะคุยดีเห็นไหมเป็นมิตรคนไทยไปไหนก็เป็นมิตรกันนะฮะ เนี่ยฮะร้านรวง ขายของกันเข้าไปนะฮะนี่ฮะวัดชัยชุมพลทุกคน นะฮะอ๋อเรามีข่าวแล้วไง เรามีข่าวตั้งนานแล้วว่า เออ อำเภอทุ่งสงจะเป็นจังหวัดอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะอีกหน่อยนะก็มันมันมันจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นไง นะฮะเพราะมันเป็นอำเภอที่ใหญ่อันดับสองรองจากอำเภอเมืองแล้วโอกาสอีกไม่นานนะฮะที่จะเป็นเออ หมาจะกัด หมารอบกัดเดี๋ยวเถอะ นี่หลวงพ่อทวดทุกคน ไม่ได้ค่ะทุกคนอีหมาพวกเนี้ยฮะนี่ฮะวัดชัยชุมพล เนี่ยโปรโมทเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยนะทำภูเขาภูเขาให้มันสวยๆข้างบนเนาะ นะฮะ ว่าไงพักพวก จ้า อืม เมฆดูสวยงาม สวยนะเมฆ เมฆเป็นรูปหัวใจ สวยอยู่นะนี่ สวยไหม โอ้อีกหน่อยถ้าเกิดเป็นอำเภอ เป็นจังหวัดทุ่งสงโอ้โห ทุ่งสงคงแบบกระหึ่มเลยทุ่งสงรีสอร์ทนะ ร้านอาหารอร่อยเยอะมากเห็นไหมเมื่อวานเราไปกินร้านใหญ่ดำนั่นก็อร่อยนะฮะร้านใหญ่ดำแล้วข้าวมันไก่บขส ข้าวมันไก่พี่เปียวเปียงเปียงหรือเปียววะเออ นะฮะสถานีรถไฟตรงนั้นนะฮะก็จะมีโรงแรม โรงแรมชิโน่ฮะแอททุ่งสงนะฮะก็จะเป็นบรรยากาศแบบ เหมือนกับ เออโรงแรม ค่อนข้างจะ มีสามสิบสามห้องแหละเขาบอกอืม น่าพักน่าอยู่ใกล้เมืองใกล้ตลาดสดแต่โดยส่วนตัวนะถ้าเกิดมาแบบธรรมชาติต้องทุ่งสงรีสอร์ทสวยลำธารนั่งกันแบบโรแมนติกลำธารสวยมากกรี๊ดอะชอบอะพูดง่ายๆชอบมากนะฮะนะฮะเดินไม่ไกลจากสถานีรถไฟทุ่งสงหรอกนะฮะ เดินไม่เปื่อยแป๊บๆก็ถึงแล้วชมวิวนะฮะนักเดินทาง นี่ฮะ ไปทางนั้นนะฮะที่เราเดินแต่เรามาทางนี้ได้เหมือนกันนะฮะ ไปทางลัด นี่บรรยากาศวัดชัยชุมพลทุกคน วัดชัยชุมพลจริงๆก็มีพระนอนซ่อนอยู่เนี่ยทุกคน เห็นไหมฮะ เห็นใช่ไหมฮะ มันมีพระนอนซ่อนอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นถ้ำตลอดนะฮะก็จะไปอีกนะฮะใกล้ๆกัน ก็จะเป็นพระพุทธไสยญาติ นะฮะอยู่ในถ้ำเดินเข้าไปได้เลยแต่ตรงนี้จะเป็นโคลนเหมือนกับคล้ายๆกับเขาก่อตั้งเป็นศาลาเนาะ ก็ออกมาตรงนี้ก็เลี้ยวขวาไปทุ่งสงรีสอร์ท เห็นไหมฮะเดินเราก็จะเห็นธรรมชาติเห็นมะเขือพวง นะ นี่ฮะเราเดินอีกนิดนึงเห็นไหมตรงนั้นสะพานรถไฟ ไปกันตังไงฮะ แล้วก็จะเห็นทุ่งสงรีสอร์ทนะฮะอยู่ตรงนั้น อันถ้าเกิดอีกหน่อยเนี่ย อำเภอทุ่งสงเป็นจังหวัดทุ่งสงขึ้นมาเมื่อไหร่นะโอ้โหเราจะตื่นเต้นแทนเพราะว่า เส้นทางของการรับประทานของการเดินทางมันงดงามมาก อยากให้เป็น จังหวัดไวๆเหมือนกันเนาะ นะฮะ เราก็อาจจะได้มาเยือน ทุ่งสงรีสอร์ทอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ฮะสวยมากเส้นทางรถไฟที่สวย ชอบแม่น้ำตรงใกล้ๆกับทุ่งสงรีสอร์ทเป็นแม่น้ำเล็กๆเป็นลำธารค่ะเนี่ยเห็นไหม เป็นทางสายเอเชีย ไปขวามือก็ไปตรังสุราษฎร์ นะฮะแต่ถ้าซ้ายมือก็ไปแนวแบบไปไปนครเลยประมาณสวัสดีครับ นะฮะมีร้านเสริมสวยตรงนี้ด้วยน่ารักมากเลยสอนดนตรีชั่วโมงละร้อยห้าสิบห้าสิบบาท นะฮะ เห็นไหมฮะไม่ไกลเลยเดินมาจากร้าน ครัวตำรวจนะฮะ ออกเสียงดีๆนะฮะ ประมาณ ไม่กี่ร้อยเมตรจากทุ่งสงรีสอร์ทแล้วก็จะ ไปวัดถ้ำตลอดก็ได้วัดชัยชุมพลครัวตำรวจไปกินกาแฟ Coffee Coffee In Coffee In เอ่อ Coffee and Tea Bar นะฮะครัวตำรวจก็จะอยู่ตรงติดกับสถานีรถไฟตำรวจแต่ถ้าครัวใหญ่ดำ เอ้า ขนมหมดแล้วยังอ่ะ เอามีแต่แบบนี้เราอยากได้แบบเมื่อวาน ร้านคุณป้าเขาอยู่ตรงนี้อะฮะ เนี่ยฮะร้านคุณป้าลงลงช่อง YouTube ไงโปรโมทให้ สวยนะ อันนี้กล้วยหินนะเขาไม่เก็บนะ อ่ะเรามาดูต้นหม่อนสิคุณทุกคนนี่ เห็นไหมเก็บกินเลยทุกคน อืม หวานทุกคน เปรี้ยวๆหวานหวาน อืม อืม อร่อย นี่ฮะ กล้วย นี่ฮะมีร้านค้าทุกคน มีเป็นที่นั่งรับประทานอาหารด้วยนะ แล้วก็เราก็จะเลี้ยวลอดใต้ตรงนี้เลย มีสะพานทางรถไฟคล้ายๆกับสะพานข้ามแม่น้ำแควนะทุกคน ก็จะเดินเข้าทุ่งสงรีสอร์ทช่วงนี้ได้เลยฮะ นี่ฮะเราเดินอย่างนี้เลยนะฮะ เลี้ยวเลี้ยวขวา เลี้ยวปั๊บถึงปุ๊บเลยทุ่งสงรีสอร์ทนี่คือสะพาน รถไฟไปกันตังนะฮะ ระหว่างทางเราเจอเสือ นะฮะ นี่ฮะ เราก็ถึง สวยมากทุกคน <coughs> ทุ่งสงรีสอร์ท มาทุ่งสงพักทุ่งสงรีสอร์ทนี่ฮะ รถมากทุกคน สวยไหม เป็นคาเฟ่นะฮะ at ทุ่งสงรีสอร์ท นี่เป็นคาเฟ่ของโรงแรมทุ่งสงรีสอร์ท ไปดูกระต่ายกันทุกคน นี่ฮะกระต่ายอยู่ในรู เดี๋ยวเราเดินทางเข้าเมืองแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ